ได้กิน แบงค์ร้อยอร่อยในที พออยากอย่างนี้คุณพี่ก็รีบมาให้เดียวแม่เจ้า ของนางจะบ่นรำคาญ ในใจ ได้แบงค์แดงมาอีกสองใบ แม่ อย่าไปเสียดงเสียดาย กับอายกระดาษใบ เดียว นะ
เป็นยังไงบ้างแม่คุณฮะ
แหมพอได้แบงค์แดงๆมาสามใบเนี่ยเป็นจินตลาเลยนะ พอได้หายากแล้วจ้ะ
ช่วยแล้วนะ
คอยช่วยเยอะเลยเดี๋ยวจะเป็นหนักอีกทีก็อีตอนหวยออกแล้วนี่แหละ
สัตว์ที่อยู่ในคัพภาชลชา